ครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือเครื่องดนตรีชนิดใหม่ที่เรา สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นของชาวเขาครับ ชาวเขาเผ่าลีซอเสร็จแล้วเราก็มาประยุกต์เพิ่มเติมนะครับ มา มา modify เพื่อให้ มีมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างออกไปโดยการประยุกต์จาก ของดั้งเดิมนะครับ ผมเรียกชื่อของ เครื่องนี้ว่าเป็นพิณภูเขาครับ ซึ่งพวกเราก็ใช้ทำทำเพลงในอัลบั้มมาบ้างแล้วนะครับ เครื่องชนิดนี้ เดี๋ยวจะลอง โชว์เสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นของชาวเขาที่เขาทำมานะครับ ใช้ดีดได้ครับ สามารถจูนเสียงได้ตามที่ นักดนตรีต้องการครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับนักดนตรีที่ชอบเสียงแปลกๆใหม่ๆ เป็น นะครับ ครับก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ นอกจากจะจะดีดได้แล้วก็ยังสามารถที่จะไปประยุกต์เป็นใช้เป็นสีได้ด้วยนะครับ โดยเราเราก็มาปรับตรงนี้ให้มันตรงหย่องให้โค้งตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะปรับสายกลางได้นะเพราะว่านี่เป็นสามสายครับ นะครับ ไปใช้ได้ครับ ไปประยุกต์ใช้ได้ครับ สำหรับราคานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งถึงที่นะครับภายในประเทศ ภายในประเทศไทยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ สั่งได้เลยนะครับ แต่ดีไซน์รูปแบบต่างๆ เราก็จะปรับเปลี่ยนไป เราก็จะเขียนเปลี่ยนไปเรื่อยตาม แต่ละชิ้นจะไม่ซ้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็จะทยอยโชว์มาเรื่อยๆ ตอนนี้จะมี หนึ่งตัวแรกก่อนครับที่นำเสนอ เดี๋ยวก็จะมีเป็นภาพมาให้ ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ โอเค this is a, a new uh, in, instrumental we create from uh, Hill Trip people. We call it um, พิณภูเขานะครับ พิณภูเขา The price from Thailand uh, beginning uh, in Thailand price um, one thousand five hundred baht นะครับ If you interesting uh, email to us.